สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋า วันนี้ก็มาเจอกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในบรรยากาศที่อึมครึมอึมครึมอีกแล้ว ไม่อึมครึมเราไม่เจอกัน นี่พี่ๆเห็นไหมวันนี้เจี๊ยบก็คือ เพิ่งไปได้ปลาหมึกมาจากทะเลเลย นี่ใหญ่ๆโตๆเห็นไหมคะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีการเสียบปลาหมึก อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าปลาหมึกสายแก้วนะพี่จ๋า นี่ที่ร้านเจี๊ยบจะขายอยู่ประมาณหกสิบบาทต่อไม้ แล้วก็มีไม้เล็กด้วยนะ ไม้เล็กของเจี๊ยบก็คือจะขายอยู่ประมาณสามสิบบาทต่อไม้นะคะ แต่วันนี้ก็คือจะมาพามาดูไม้ใหญ่ นี่ไม้หกสิบบาท ใหญ่มาก ดูดูมือเจี๊ยบ
บางที่เขาขายแปดสิบร้อยแล้วแต่แต่เราขายหกสิบ
ดู ใช่ใช่ ปากน้ำปากน้ำขายประมาณร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้ปากน้ำนะร้านที่แบบว่าเขาเสียบปลาหมึกขายร้อยหนึ่ง เจี๊ยบก็จะพาพี่ๆมาดูวิธีเสียบกันนี้เราก็เตรียมหมงเตรียมไม้ไม้ของเจี๊ยบก็จะเป็นเบอร์สิบสอง
เบอร์ร้อย
เบอร์สิบสอง อันนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างกงล้างเกลือปั่นเรียบร้อย วันนี้ก็จะมาดูนี่เฮียสมพงษ์ก็จะพามาเสียบ
วิธีการเสียบนะครับก็คือเนี่ยนี่ก็คือเราผ่าทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ให้จับจับมันคว่ำลักษณะนี้ และพับตรงนี้ขึ้นหน่อยนึง พับขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบเสียบเข้าไป มันทะลุมาฝั่งนี้แล้วก็ หักเขาเรียกว่าหัวมันเนาะขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เสียบดันไป นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับทุกคน นี่ เป็นลักษณะนี้
วิธีทำความสะอาดนะคะ เจี๊ยบได้ลงไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะให้พี่ๆอ่าลองลองเลื่อนขึ้นไปดู วิธีการทำความสะอาดอ่าหมึกสายแก้ว เจี๊ยบก็ลงไว้ให้พี่ๆน้องๆทุกคนแล้ว ก็ลองแบบไปเลื่อนหาดูนะคะ
เผื่อใครกำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับ นี่
อันนี้ก็คือตามที่เราอ่าเคยทำก่อนคลิปก่อนหน้านี้เลยนะคะว่าทุกครั้งที่เราจะทำปลาหมึกเราก็จะมีการ ตีเกลือนะคะ หรือว่าปั่นเกลือก่อนเพื่อว่าให้ปลาหมึกเกิดความเด้งแล้วก็ความสะอาด
นี่ครับ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้
นี่ไม้ใหญ่มาก
สวยมากเลย
ไม้ใหญ่ไม้โตทุกคนราคาหกสิบบาทนี่ ไม้ใหญ่ไม้โตราคาหกสิบบาท วันนี้ก็แบบว่า ได้กินปลาหมึกสดๆใหม่ๆทุกวัน ปลาหมึกที่ร้านนะคะ จะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ลูกค้า เราก็คือไปซื้อแต่เช้าเลย แล้วก็มาทำความสะอาดมาเสียบเสียบเสร็จก็คือเตรียมพร้อมตั้งร้าน นี่ ดูกันอีกรอบ
หมึกอันเนี้ยบางร้านก็ไม่มีนะครับ บาง
เขาไม่ค่อยเอามาขายพี่จ๋าเพราะว่าต้นทุนราคาค่อนข้างจะสูงค่ะกำไรได้ไม่เยอะ
ส่วนมากจะมีคอหมึกหมึกอาเจนอะไรทั่วไปเนาะ
ใช่อาเจนอาเจนจะได้กำไรดีจากพวกอ่าหมึกอาเจนหมึกดำไอ้พวกเนี้ยค่ะกำไรดีมากแต่ก่อนเจ๊ก็สั่งมาขายนะหมึกอาเจนหมึกดำอ่ะแต่ตอนหลังๆคือเหมือนลูกค้าไม่ ไม่ค่อยชอบเนาะมันมันอาจจะเหนียวหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจแต่พอลองเอาหมึกสายมาคือมันตอบโจทย์กลายเป็นว่าลูกค้าในหมู่บ้านกอมพิรุณของเราก็คือชอบ ชอบแนวนี้
หมึกอันนี้จะกรอบมาก
หมึกกล้วยเราก็เอามาขายเหมือนกันนะลูกค้าแต่ว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เหมือนกันจ้ะ ไม่ค่อยตอบโจทย์ลูกค้าสักเท่าไหร่ตอนนี้คือเราก็พยายามดูว่าลูกค้าชอบแบบไหน นี่วิธีเสียบง่ายมากค่ะวิธีเสียบง่ายๆเลย แรกๆก็จะเสียบผิดเสียบถูกลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าสิพี่ๆจ๋า อาจจะเสียบผิดเสียบถูกเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะชำนาญได้ยินเสียงไหมคะ เสียงความกรอบของมันอ่ะ
แตกปั้งเลยนะ
อ่าเดี๋ยวมารอฟังอีกรอบ เดี๋ยวฟังเสียงกรอบมัน เห็นไหม ขนาดแบบว่ามันยังไม่สุกนะทุกคนถ้าเกิดมันมันโดนไฟนะเชื่อไหมว่าตอนที่เจ๊บเอาหั่นลงเขียงอะมันดังกรอบโอ้โหยังคิดในใจโอ้ยน่ากินมากแล้วเวลาลูกค้ากัดเนาะคงจะอร่อยมากๆอ่ะ
มันยังไม่โดนไฟเลย
อันนี้ก็คือต้องต้องเอาตาออกด้วยนะทุกคนเจ๊ยบเคยแบบว่าไม่เอาตาออกนะเวลาย่างมาแล้วไอ้น้ำหมึกตาสีดำๆค่ะมันแตก แต่ถ้าเป็นตัวเล็กอะค่ะไม่ต้องเอาออกก็ได้ อันนี้ตัวแอบใหญ่นิดนึง
นี่แน่นมาก จับดูรู้ว่ามันแข็งมาก
ที่ที่มันเป็นอย่างนี้คือมันโดนตีเกลือเนาะจนแบบว่าโดนตีเกลือกับโดนความเย็นขึ้นมาปั่นปั่นเกลือ หนวดมันก็จะงอ นี่
ได้มาก
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พาพี่ๆแวะมาดูหมึกสายแก้วของเรา ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะพี่จ๋า เดี๋ยววันไหนเรามีอ่าอะไรดีๆ หรือว่าประสบการณ์ใหม่ๆ เราก็มาแชร์กัน ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะพี่เพื่อเป็นกำลังใจอ่ากำลังใจให้เจี๊ยบกับสมพงษ์ด้วย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกัน สวัสดีค่ะ